ค่ะทุกคนเราก็มา Get ready with me กันนะคะ กระปุกเครื่องสำอางที่ใช้จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้ากันเลย ค่ะวันนี้เราจะมีสถานที่ที่ต้องไปหลายที่นะคะ จะบอกว่าเมื่อวานเหนื่อยมากนะเพราะว่าเราลงจากเครื่องมาแล้วเราก็ เอากระเป๋าไปเก็บใช่ไหมเอากระเป๋าไปเก็บมาฝากไว้ที่โรงแรมนะคะเสร็จแล้ว เอ่อ เราก็ไปแบบไปตามสถานที่ตามตารางอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเหนื่อยเพราะว่าอ่าเรานั่งเครื่องจากอุดรเนี่ย ตอน คือไปเจอกันที่อุดรเนี่ยคือสิบเอ็ดโมงแล้วก็นั่งเครื่องประมาณบ่ายโมง แล้วตลอดระยะเวลาสิบเอ็ดโมงจนถึง สี่โมงเย็นนะคะ ของเมื่อวานอะ ก็คือเพิ่งจะได้อาบน้ำเพิ่งจะได้แบบเอนหลังอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่าอยู่บนเครื่องอะ อยู่บนเครื่องนะคะข้างหลังบูมินก็เป็นเด็กนะคะข้างหน้าถัดไปสองแถวก็เป็นเด็กทารกนะคะซึ่งแบบเสียงดังมากนะคะเราก็เลยไม่ได้นอนเลยแล้วมันก็ค่อนข้างแคบนะคะ เป็นห้าชั่วโมงกว่าที่ ขาชาไปหมด <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจ ที่ญี่ปุ่นก็คือเออบ้านเมืองเขาสวยนะคะบ้านเมืองเขาสวยแล้วก็สะอาด ดูเรียบร้อยนะคะคนก็ดูเร่งรีบนะคะคนปั่นจักรยานเร็วคนเดินเร็วนะคะคนจักรยานเร็วคนเดินเร็วแล้วก็ขนาดขับจักรยานจะชนกันอะที่อยู่บนฟุตบาทอะยังไม่มีการบีบแตรหรือส่งสัญญาณใดๆคือใช้การวัดใจกันล้วนๆงงมาก เพราะว่าเรายืนดูอยู่แล้วเราเห็นจักรยานแบบขับจะชนกันอะไรเงี้ย แล้วเขาแบบไม่เอะไม่อะไม่ ไม่กระตกกระตากใดๆเลยทุกคน ทาครีมกันแดดนะคะ ทาเยอะๆนิดนึงเพราะว่าไม่ไม่น่าจะได้เติมระหว่างวัน
รู้ได้ไง
เห็นรอยลิปเมื่อคืน ตอนเช็ดลิปเช็ดไม่สะอาด เสร็จละ ทาแป้ง เสร็จแล้วเนี่ย ปัดแก้ม ขอเวลาห้านาที ไม่อยู่ห้านาทีว่าจะคิดได้
เริ่มวันนี้แหละ
วันนี้หนึ่งหมื่น
อะไรหนึ่งหมื่น
หมายถึงว่าช้อปปิ้งแค่หนึ่งหมื่นเนี่ย เพราะว่าเรามีจำกัดไง หมื่นเยนวันนี้ช้อปปิ้งหมื่นเยน เพราะถ้าไม่งั้นมันจะหมดเราไม่เหลือช็อปไง
สองหมื่น
เออตอนเขียนอยู่ไทยมันก็เขียนดีอยู่อะ เออเขียนอยู่นี่แล้ว มันใช้ไม่ดี เป็นสีอีกต่างหาก เนื้อมันเปลี่ยนหรือไง เขียนอยู่ไทยก็ว่าใช้ดีอยู่ มาเขียนอยู่นี่เราแบบ เหมือนมันแข็งแล้วมันเขียนไม่ออก
อือหือ
ดินสอเขียนคิ้ว ตอนเขียนอยู่ไทยก็ว่าเอ้าก็เขียนดีอยู่
อยู่นี่นะ
เออมันเหมือนเนื้อมันแข็งแล้วมันเขียนไม่ออกอ่ะ มันฝืดอ่ะ มันฝืดอ่ะงง
ต้องใส่เสื้อหนาวไปไหมเนี่ย
ก็ดูอุณหภูมิดิ
ยี่สิบองศายี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณนี้
ก็พอๆกันกับเมื่อวานแหละ
ต้องใส่ไหม ตัวใส่ไหม
เออ
เขาเขาเขาไม่ใส่เขาก็ไม่ใส่
มันไม่ได้มันมันอากาศมันอยู่ได้อะให้ feel แบบ คนญี่ปุ่น
เปิดแอร์
เออ ใส่แล้วมันเหงื่อ
อะไร
ใส่แล้วมันเหงื่อ เสร็จทาลิปทาลิป เราถึงจะไปเขียนตากับนัดคาร่า ทากันแดดหน่อย
ทาแล้ว
อืม
แขนใช่ไหม
อืม ปกติกินยังไงมาลืม ปกติต้องไปกินหน้ากระจก ขออนุญาต ไม่ถนัด มันใหญ่อะเอาคัตเตอร์มาดิมันมีปะ
อืม
เออเขามีอ่ะ ขออนุญาตไปกรีดอาย นอกรอบ
อันนี้ทาทาปากใช่ไหม
ใช่ใช่
ปากแตกว่ะ
เขาบอกแล้ว โอ้ค่ะทาอยู่เนี่ย ขออนุญาตวาร์ปไปกรีดอายสักครู่นะคะทุกคนเพราะว่าไม่ถนัดถือกระจกกรีดนะคะวันนี้นะคะออกแบล็คและก็กระเป๋าวัด อีกเหมือนเดิม ต่างหูของมอตโต้นะคะแหวนของแพนโดล่า นี่ ใช้ดีมากไม่แพงนะคะ มอตต้าสิไม่ใช่มอตโต้ต่างหูของมอตต้า